โอ้สวยไหมดักแด้เนี่ย
ดักแด้ผีเสื้อถุงทองธรรมดาชนิดนี้
ของจริงหรือเปล่า
ของจริงครับ
ของจริง
แต่เขารอออกเป็นผีเสื้อ ตอนนี้เขาจะไม่กินอาหารเนี่ยเขาอยู่นิ่งๆแบบนี้
อืม เห็นเปล่าเคยเห็นเปล่า
อยู่ในนี้ประมาณ หนึ่งเดือนนะชนิดนี้ตัวเขาใหญ่เลยใช้เวลานานหน่อย หนึ่งเดือนจะเป็นผีเสื้อตัวเหลืองๆ
สวยไหมล่ะ
นี่ไงหลายตัวเลย
มีนะในกรง
เออเหมือนใบไม้เลยเห็นเปล่า
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ใบไม้นะแต่เขาเลียนแบบให้เหมือนใบไม้
มันคล้ายๆใบไม้เห็นเปล่า เคยเห็นเปล่า
ไม่เห็นไหม
อืม
ไม่เคย
ไหนเรไล่เป็นแบบไหนเรไล่อ่ะ ไล่เป็นหนามๆอ่ะ
เคยเห็นแบบไหนครับ
ดักได้อยู่
แบบไหนตัวสีอะไร
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูพร้อมพี่หวานเดี๋ยวรอดูพร้อมกัน
แล้วแม่
ต้นใหญ่แล้วมันตัดแล้วมีใบอ่อนๆเงี้ยมันมากิน
อืม
ต้นไม้ใหญ่อ่ะ
อืมมีดักแด้
บางทีหนอนหนอนมันก็หน้าตาคล้ายกับ
มีดักแด้ของแต่ละชนิดด้วยมีดักแด้ของแต่ละ
เออมันจะสีมันจะสีสีไง
แต่
ชนิดด้วยแฮะ
ใช่แล้วพวกนี้มันก็เลือกกินพืชแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน
แต่
ใช่
ไหนแม่ไม่ได้ถ่ายตัวที่อยู่ตากไหม
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ดูแล้วน่าจะหายากนะ
ไม่ถ่าย
ถ่าย
เออ ดูน้องเรียนรู้
ไม่คิดว่ามันหายากไหมนะ
ถาม ถามพี่เขาสิลูก
เดี๋ยวลองกลับไปดูรอบหน้า
พวกนี้หาไม่ยากครับพวกนี้เราพบเจอได้ในกรุงเทพ
เห็นไหมในกรุงเทพก็มี
เนี่ยเราเลี้ยงอยู่ในกรุงเทพเลย
กระทก
ทกลกจริงๆกระทกลกพวกนี้
หนอนกระทก
ตัวนี้มันเหมือนอยู่ข้างนอกเลยอะ
มันออกเลยข้างนอกไม่เหมือนละ
มันดื้อมันเดินไป ความจริงมันอยู่กล่องนี้
ไอ้ที่อยู่ต้นแพงพวยนี่เป็นอะไรแก้ว
เป็นเป็นหนอนผีเสื้อเหมือนกันเป็นหนอนผีเสื้อกลางคืนพวกนี้
ไหนอะในนอนผีเสื้อกลางคืน
เราไม่ได้เลี้ยงเราเลี้ยงแต่ของผีเสื้อกลางวันเพราะพวกนี้ตอนเป็นผีเสื้อเขาจะหากินเวลากลางวัน
แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยเห็นไหมมันเป็นคล้ายๆใบไม้เห็นไหมหายาก
อันนั้นหายากที่สุด
ไหน อันไหนหายากที่ส
ในกรุงเทุพไม่ค่อยมี
ด อ่ะไปขยับไปแม่ถ่ายด้วย
เขากินพืชชนิดเดียวด้วยกระเช้าถุงทองเท่านั้น
อืมเห็นป่ะ
ว้าว
ดักแด้เป็นเหมือนใบไม้เห็นป่ะ
ดักแด้เหมือนใบไม้
ของจริง
ของจริงเหรอครับ
ของจริง ตัวผีเสื้อมีนะในกรงเข้าชมได้ตัวเหลืองๆใหญ่ๆ
ตอนนั้นที่ใช่ตัวเดียวกันกับตรงนั้นไหม
ตัวนั้นตัวใหญ่
อืม
เราอยู่ระยะแรกก่อนไข่เรามาดูไข่ก่อน
นี่ตรงนั้นมันตัวใหญ่ไหม
ครับ โอ้ ตัวใหญ่
เห็นตัวใหญ่สุดแล้วอ่ะที่เราเจอเฮ้ยตัวนั้นก็ตัวใหญ่นี่ นี่ตัวนี้กำลังดูดเกสรเลยอ่ะ
โอ้ สวยเลยเห็นไหมน่ะ
ไม่เรียกให้มันก่อไหลอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องยืนนิ่งๆ เดี๋ยวมันจะกอดกอดไหลไป เอาไปเดิน อ่ะเดี๋ยวหนูยืน อ่ะหนูไปยืนแถวนั้น
มันก็ก่อไหล
ยืนแถวนั้น
มันก่อไหลเหรอ
เออ นี่งั้นนะงั้นนะงั้นมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไหลหนูอ่ะยืน ยืนนิ่งๆ ไปยืนตรงนั้น ยืนตรง อืม เดี๋ยวรอนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
จะมาเกาะแม่เออ ดูซิมันจะเกาะใคร